สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันชาแนลมาอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อทะเลกันนะเพื่อนๆ เรายังอยู่เกาะกูดนะคะ นี่อีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่นี่นี่เรามาดู location อันนี้สองน้ำนะ น้ำก่อยกับน้ำทะเลนะคะ อีกด้านหนึ่งนะ นี่ นี่ รีสอร์ทนี่ก็สวยๆนะคะ นี่ที่เราเห็นไกลๆเนาะ นี่ที่เล่นไม้กระดาน windsurf นะคะ นี่ นี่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  นี่ ถนนหนทางนะ นี่ทะเลนะคะ ตรงนี้สวยนะ เนี่ยเข้าเป็นสองน้ำ อันนี้น้ำก่อยนะคะ ร้านอาหาร นี่เป็นคลองพร้าวนะจ๊ะ คลองพร้าวจ้า ไปเลยไปเลย นี่คลองพร้าวนะคะ นี่เราเคยมาพักแถวนี้แล้วนะ นี่มาตรงนี้สัญลักษณ์วิวสวยๆนะจ๊ะ ต้องตรงนี้นะคะ นี่น้ำทะเลสวยๆจ้า ใสๆติ้งเลยนะ อืม เมื่อกี้เราไปถ่ายตรงนู้นมานะคะ ตรงนู้นนะคะ รีสอร์ทตรงนู้นเนาะ นี่ มุมนี้ก็สวยนะคะ นี่คลองนี้น้ำก่อยนะ มาจากคลองนะคะ เนาะ อันนี้คลองน้ำก่อยนะ อันนู้นน้ำเค็มนะคะ น้ำเค็มสวยๆเลยนะคะ นี่นี่โรงแรมนี้ โรงแรมนี้สวยนะ โรงแรมนี้สวยนะคะ นี่ สระว่ายน้ำด้วย เนาะ สวยจ้ะ สวยเนาะ ดูที่พัก ที่ แพนด้านะ รู้สึก รีสอร์ทที่นี่นะคะ ชื่อแพนด้าเนาะ เนาะ นี่ ห้องพักเขาจ้า นี่เดี๋ยวเราไปไม่ได้แล้วนะนี่เรือเรือพายเล่นเนาะ นี่นี่นี่ ทะเล ทะเลนะคะ สวยๆจ้า เกาะกูดนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ เนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสดูคลื่น เสียง เป็นไง น้ำทะเลถึงทางนี้เลยนะ ขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมานี่เลยเนาะ ใครก็ลืมเสื้อนะในรีสอร์ท เราไปไม่ได้แล้วนะ เราใส่ถุงเท้านะคะ ตรงนี้ร่มหน่อยเนาะ ไม่มี ต้นไม้หน่อย เนาะ เกาะกูดจ้า บรรยากาศเกาะกูดสวยๆนะ วิวสวยๆนะคะ น้ำใสๆนะ ใสจั๊วะเลยน้ำดูสิ น้ำใสแจ๋วเลย อันนี้แพนด้านะ แพนด้า รีสอร์ทนี้สวยเนาะ ออกมาก็เจอหาดเลยนะ ออกมาจากบ้านก็เจอหาดเลยนะคะ
Da, da,
น้ำใสๆสวยๆเนาะ สวยๆนะคะ อ้าย ดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำดูน้ำถึงนี่เลย ถึงนี่เลยจ้า เกาะกูดเกาะกูด นะเกาะกูดนะคะ วันนี้เรือไม่มีมาเลย น้ำใสๆเลยนะคะ นี่นี่ น้ำใสแจ๋วเลย ใสแจ๋วเลยนะคะ คนเล่นน้ำกันเยอะเนาะ ดูทรายนะคะ ทรายขาวขาวดูสิ นี่ ทรายขาวมาก นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเกาะกูดกันนะ เนาะเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆเนาะตอนนี้เกาะกูดนะตอนนี้ของเกาะกูดนะคะ เราพามาอีกมุมหนึ่งนะ มุมนี้เรายังไม่เดินมาเลยนะ ดูทรายสิขาวขาวเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เนาะ มันมีโขดหินนะคะ สวยๆจ้า เล่นน้ำ เล่นน้ำกัน เกาะเนี่ย นี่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  โขดหินสวยๆนะคะ ฝากซาร่าเยอรมันชาแนลที่นะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยค่ะ คลิปนี้ฝากเกาะกูดตรงนี้เนาะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ นี่ถนนทางขึ้นทางลงนะ โอ้ ดูดูดูรถดูรถ เอาละค่ะทริปนี้ขอฝากเท่านี้เนาะซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันทริปหน้า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ทะเลทะเลสวยๆนะคะ